สวัสดีฮะ บอสฮะ อนันทรภักดิ์ศรีตุรานนท์แห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ มาแล้วมาแล้ว ดอกไม้ให้ความสุขกับเราได้จริงไหม เขาว่ากันว่าดอกไม้เป็น ตัวกลั่นกรองนะ อารมณ์ทำให้เราสุขภาพดี และทำให้เรามีความสุขทันที จริงไม่จริงมาดูงานวิจัยนะ งานวิจัยนี้ได้กล่าวไว้ว่า เขานำผู้คนนะต่างเพศต่างวัยมารวม ต่างเพศต่างวัย มาทำการวิจัยเกี่ยวกับดอกไม้โดยการนำดอกไม้ไปให้คนเหล่านั้นฮะ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือข้อหนึ่งฮะดอกไม้ให้ความสุขได้ทันที ทุกๆคนที่ได้รับดอกไม้มีรอยยิ้มทุกคนฮะ เมื่อยิ้มความสุขก็เกิดเรียบร้อยแล้วฮะสองฮะ ดอกไม้ช่วยทำให้อารมณ์ด้านความสุขของเรายาวนานขึ้นได้ด้วยนะ เพราะว่างานวิจัยนี้สำหรับคนที่วิตกกังวลเครียดเมื่อได้รับดอกไม้ ความวิตกกังวลความกระสับกระส่ายเขาจะดีขึ้น เขาจะเพลิดเพลินกับดอกไม้แล้วก็รู้สึกว่า มีความพึงพอใจในชีวิตที่มากขึ้น และข้อที่3ฮะเขาว่ากันว่าดอกไม้เนี่ยนะจะสร้างความผูกพันได้มากขึ้น เมื่อดอกไม้ปรากฏเราจะรู้สึกอยากติดต่อกับครอบครัวและก็เพื่อนฝูง นี่คืองานวิจัยที่ได้กล่าวกับดอกไม้ไว้ว่า ดอกไม้เหล่านี้แหละที่จะช่วยทำให้เรามีความสุขได้ทันที คุณรู้สึกอย่างนั้นไหม เมื่อนึกถึงดอกไม้ ได้กินดอกไม้โอ้โหรู้สึกดีทันที <laughs> งานวิจัยอีกชุดหนึ่งนำผู้สูงวัย100 คนฮะมาทำงานวิจัยนะโดยการนำ ดอกไม้ไปให้ท่าน สิ่งที่เกิดขึ้นข้อที่หนึ่งเลย ลดการซึมเศร้า ลดอาการซึมเศร้าของผู้สูงวัยเหล่านั้นได้ด้วย เพราะ ผู้สูงวัยที่ได้รับดอกไม้ฮะเขาจะรู้สึกดีมีความสุข เขาจะคิดในเชิงบวกมากขึ้นอาการซึมเศร้าเขาดีขึ้นและลดอาการซึมเศร้าได้จริงๆนะ จากการทดลองฮะ สองฮะ จะช่วยทำให้ความจำดีขึ้น ผู้สูงวัย ที่ได้รับดอกไม้ฮะ ผู้สูงวัยเหล่านั้นนะจะช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น และก็มีความจำที่สมบูรณ์มากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับผู้สูงวัยที่ไม่ได้รับดอกไม้ ข้อที่3อะเขาบอกว่าความผูกพันจะดีขึ้นผู้สูงวัยที่ได้รับดอกไม้จะมีความสัมพันธ์กับชุมชนมากขึ้น จะมีความสัมพันธ์กับครอบครัวมากขึ้น จะมีความสัมพันธ์กับ พวกหมอที่ตัวเองไปรักษามากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับบุคคลที่ไม่ได้รับดอกไม้ ผู้สูงวัยที่ไม่ได้รับดอกไม้ฮะ จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกับบุคคลที่ ผู้สูงวัยที่ได้รับดอกไม้มากๆเลย ฉะนั้นวันนี้ดอกไม้จะช่วยทำให้คุณมีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ลดความวิตกความกังวลได้นะ และเขายังกล่าวไว้ว่าวันนี้ถ้าเรานำดอกไม้ไปไว้ในบ้านเรา เราจะรู้สึกมีความสุข รู้สึกกระตือรือร้น และรู้สึกที่จะ มีชีวิตที่แบบ เขาเรียกกระฉับกระเฉง มีชีวิตที่แบบน่าอยู่มากๆอ่ะกับชีวิตของเราเลยนะ ฉะนั้นวันนี้ของขวัญถ้าไม่รู้จะหาของขวัญอะไรให้ในวันเกิดหรือวันดีๆต่างๆฮะดอกไม้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีฮะที่จะทำให้ผู้รับมีความสุขได้ทันที <laughs> รักทุกคนฮะอยากให้ทุกคนมีความสุขฮะ แม้เพียงเรื่องเล็กน้อยฮะ มันก็จะทำให้คุณมีความสุขที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้ เมื่อเริ่มมีความสุขแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะขอบคุณฮะสวัสดีฮะ